อ่ะนะครับ ก็ อันนี้คือหน้าตาของ dashboard เนาะ dashboard เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มี ส่วนประกอบนะครับ ส่วนแรกก็เป็นดูค่าแข็งอ่อนของสกุลเงินนะครับ เหมือนเราดูที่ Finviz เนาะ อันนี้ก็คือดึงมาอยู่ที่หน้า dashboard เลยนะครับ มีสถานะของพอร์ตนะครับว่า balance เท่าไหร่ equity เท่าไหร่นะครับ ก็ดูง่ายขึ้นเนาะ เหมือนดูในมือถือมันก็จะดูง่ายนะครับ ตรงนี้ก็ดูง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็แสดง คู่เงินนะครับ ทั้ง 29 คู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สถานะออเดอร์นะครับ จุดเด่นนะครับ อย่างที่บอกคือมีสัญญาณให้นะครับ สัญญาณจุดเข้าให้ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ จากที่ผมได้ใช้ตัวสัญญาณมาเนี่ย มันค่อนข้างแม่นนะครับ พอแม่นแล้วเนี่ยผมก็เกิดไอเดียนะครับ การปิดรวบตัวเนี้ยมันทำให้กำไรเนี่ยง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ระบบแก้ไม้อัตโนมัติเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่ ไม่ต้องมานั่งออกไม้เองครับ ระบบออกไม้ให้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยไม่พลาดในการออกไม้นะครับ แล้วก็ปิดออเดอร์อัตโนมัติในตรงเนี้ยถ้าเราเทรดเป็นคู่คู่เทรดสั้นเนี่ยมันก็ปิดให้นะแต่ถ้าใช้ระบบเทรดยาว ไม่ใช่เทรดยาวเทรดแบบปิดรวบ 1% นะครับ ที่ผมใช้เนี่ยก็อาจจะต้องขยับนะครับ มันถ้าคู่ไหนที่ถึงระยะเนี่ยมันก็ปิดอัตโนมัติให้อยู่นะครับ ตัวสัญญาณเนี่ยก็จะมี สองประเภทเนาะ reversal กับตัว retest step นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่าง reversal เนี่ยก็จะเป็นจุดกลับตัวนะครับ จุดกลับตัวแล้วก็ retest step เนี่ยจะเป็นจังหวะย่อนะครับ จังหวะย่อของกราฟนะครับ พอเราได้สัญญาณเนี่ย ตัวสัญญาณมันค่อนข้างแม่นยำในโซนนะครับ แม่นยำในโซนเนาะอ่ะอย่างเนี้ยของผมเนี่ยบวกมา 0.2% นะเมื่อกี้นะครับ ก็ พอถึง 1% ตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็จะปิดรวบนะครับ นี่ตัวอย่างของ ออเดอร์นะครับออเดอร์ที่ออกออเดอร์ไว้นะครับ มี คู่ไหนบ้างนะครับ มันจะแยกมาให้ดูเลยนะครับ ว่าเราออกคู่อะไรไปบ้างนะครับ เป็นออเดอร์ buy หรือ sell นะครับอย่างนี้เป็น buy จำนวนกี่ไม้นะครับ กี่ไม้เนี่ย มันก็จะ แสดงอยู่หน้านี้นะครับ อย่างเนี้ยคู่ EU นะครับ ตอนนี้ออกไป 4 ไม้นะครับ รวมกันนะครับ อยู่ที่ 586 point นะครับ คือจำนวนจุดนะครับ ที่เป็นบวกหรือเป็นลบอยู่นะครับ มันก็จะแสดงนะครับ ถ้าเราใช้ตัวสัญญาณแบบพื้นฐานนะครับ ก็คือออกเป็นคู่เนี่ย แล้วปิดสั้นเนี่ย 40 จุดนะครับ พอถึง 40 จุดเนี่ย มันจะปิดรวบให้เลยนะครับ ปิดรวบเฉพาะคู่นะ ปิดเฉพาะคู่คือปิดรวบทุกไม้อะไม้บวกไม้ลบไม่เกี่ยวครับ แต่ถ้าเป็นกำไรแล้วเนี่ย มันก็จะปิดออเดอร์ให้นะครับ แต่ บางทีมันสั้นเกินไปนะครับ ผมต้องพูดอย่างนี้ครับว่า มันสั้นเกินไปอย่างยกตัวอย่างคู่ EU นะครับ ยกตัวอย่างคู่ EU จังหวะที่ผมเข้า sell นะครับ อันนี้คือโซนนะ เข้าตาม reversal เนาะ reversal นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือโซนนะครับ อันนี้คือโซนนะครับ แดงๆเนี่ยคือโซนนะครับ แล้วพอกราฟมันแตะโซนนะครับ หรือบางครั้งอาจจะไม่มีโซนนะ แต่เป็นจุดที่เป็นจุดกลับตัวเนี่ย ตัวไลน์เนี่ยนะครับ ในกลุ่มไลน์เนี่ย มันจะมีสัญญาณแจ้งมานะครับว่า เป็นสัญญาณ reversal นะครับ ผมเข้าไปตั้งแต่ สายๆแล้วเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ผมลองหาดูนะครับ นี่ครับสัญญาณมันจะแจ้งมาในกลุ่มไลน์นะ ตอนนี้ยังเป็นไลน์อยู่นะครับ อนาคตเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Telegram นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะ อันนี้อาจจะไม่ใช่คู่ EU นะครับ มันจะแจ้งมาประมาณเนี้ยเป็น UCAD นะครับ reversal นะครับ buy นะอันนี้ผมยังไม่ได้เข้านะครับ ที่จริง อันนี้8โมง รอบ8โมงผมปิดไปตอนเช้านะครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนะครับ กลุ่มใหญ่ก็จะเห็นผมส่งตัวอย่างการบ้านลงไปนะครับ ปิดรวบไปเมื่อเช้านะครับ อันนี้เมื่อวานนะครับวันนี้ ไม่เป็นไรนะครับ มันจะเป็นสัญญาณมาแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราปิดสั้นนะครับ ปิดสั้นหมายความว่าเล่น 40 จุดเนี่ย ที่จริงมันควรจะปิดไปนานแล้วครับ แต่ตอนเนี้ยเห็นไหมครับ เราเข้าตั้งแต่ข้างบนตรงเนี้ยนะครับ ผมได้ออเดอร์ตั้งแต่ราคาเนี่ยเส้นแรกสีเขียวเนี่ย ที่จริงมันควรปิดไปแล้วนะครับ แต่พอเส้นแรกข้างล่างนะข้างล่างเข้า sell นะครับ แล้วก็มันมีจังหวะที่กราฟย้อนกลับไปก่อนนะครับ แล้วมันมีการกระจายไม้นะครับ พอกระจายไม้เนี่ยไปเกี่ยวมา4ไม้แล้ว ลูดลงมาอย่างเงี้ยครับ ผมก็ได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ แล้วถ้ามันลงไปอีก นะครับ หรือมันลงไปถึงแนวรับเลยเนี่ย ออเดอร์ชุดเนี้ยก็จะได้กำไรที่เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะครับ เผลอๆเนี่ยชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวลากกำไรรวมนะครับ ครบ 1% เนี่ย โดยที่คู่อื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องบวกหมดเลยนะครับ คู่อย่างคู่ AUDCAD เนี่ย AUD CAD อาจจะลบอยู่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าผลรวมของมันเนี่ยเป็นบวก 1% เนี่ย ก็เคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดนะครับ เคลียร์ออเดอร์ทุกคู่นะครับ มันจะทำให้เราไม่มีออเดอร์ค้างนะครับ ปัญหาผมเคยใช้ระบบปั๊มใกล้ๆใกล้เคียงประมาณเนี้ยนะครับ ในการเทรดเนี่ย แต่ปิดแยกคู่นะครับ ก็คืออาจจะมีการกระจายไม้แบบนี้ครับ ปิดแยกคู่นะครับ มันก็จะมีปัญหาคู่ที่ติดเนี่ย บางทีมันติดยาวมันครับ มันติดนานไปเลยครับ แต่พอมาใช้ระบบที่ เอาหลายๆคู่นะครับ มารวมกันนะครับ แต่หลายคู่เนี่ย มันต้องเป็นคู่ที่มีนัยสำคัญนะครับ อย่างคู่ ตัว AN เนาะ AN เนี่ยเข้า buy นะครับ buy ในจังหวะที่เป็น retest step นะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตามเทรนนะครับ เราดูเทรนของกราฟนะครับ กราฟมันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันกำลังขึ้นอยู่ แล้วมันมีจังหวะย่อนะครับ บางทีย่ออย่างเนี้ยก็จะเป็น reversal นะครับ หรือถ้าย่อไม่ถึงโซนแนวรับอย่างเนี้ย ย่อแบบเนี้ยก็จะเป็น retest step ได้นะครับ ก็มีโอกาสดีดขึ้นไปเพื่อทำ3ใหม่นะครับ แบบนี้ก็ได้เนาะ คือไม่ว่าจะเป็นแบบไหนครับ แต่ละคู่มันไม่ได้ 100% ว่าจะไปตามทางนะครับ แต่ถ้าเราเทรดไปหลาย ๆ คู่เนี่ย ครับ มันก็จะมีคู่ที่ถูกทางอยู่แล้วนะครับ คู่ที่ถูกทางนะครับ โดยที่เราไม่เข้าคู่ซ้ำนะ เดี๋ยว นี่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำเป็นสไลด์ สวยๆมานะครับ สูตรปิดรวบนะครับ คนที่มีเครื่องมืออยู่แล้วเนี่ยนะครับ หรือเคยใช้สัญญาณมาแล้วเนี่ย ก็จะไม่ยากนะครับ แค่ปรับนะครับ ปรับตัว ตรงนี้นะครับ ปรับการตั้งค่านะครับ กดที่ Wealth Trade Academy นะครับ หรือใครที่ อยากใช้แล้ว กลัวปรับไม่เป็นนะครับ ทักหาโค้ชก็ได้นะครับ แล้วก็มาปรับส่วนของ Take Profit ตรงนี้ครับ Take Profit เนี่ยให้เป็น 1,000 จุดนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้กราฟมันสามารถรันได้ในระยะที่ไกลนะครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งนะครับ ที่สัญญาณ reversal ออกมาเนี่ย สมมุติออกที่ ตรงนี้ครับ หลายครั้งเนี่ยออกสัญญาณ reversal ตรงนี้ แล้วกราฟเนี่ยไหลลงไปเรื่อยๆเนี่ยลงเป็นพันจุดก็มีนะครับ ลงเป็นพันจุด 2,000 จุดเนี่ยก็มีนะครับ ก็เลยตั้งเผื่อไปเลยครับ1,000 จุดนะครับ เพื่อมันไม่ให้มันตัดออเดอร์เร็วเกินไปนะครับ แต่ถ้าตัด1,000 จุดเนี่ยก็ดีนะครับ เท่ากับคู่นี้ได้1,000 จุดไปเลยนะครับ นะครับ ปรับทุกคู่นะครับ ปรับทุกคู่ ยกเว้นคู่ทองคำเนาะที่เราไม่ได้เอามาเทรดรวมนะครับ ผมจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ อันนี้ก็ปรับนะครับ ปรับกำไรนะครับ แล้วก็ ทำกำไรภาพรวมครั้งละ 1% ของพอร์ตนะครับ 1% ก็คือพอร์ต1,000 เหรียญนะครับ แนะนำพอร์ตที่1,000 เหรียญนะ1,000 เหรียญปิดครั้งละ10 เหรียญนะครับ10 เหรียญก็คือ 1% นะครับ ครบ 1% ปิดออเดอร์นะครับ หรือบางที ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ครับ สัก 9 จุดกว่าๆเนี่ยก็กดได้นะครับ ถ้าเราเห็นก็กดปิดออเดอร์ได้นะครับ โดยวิธีการกดปิดเนี่ย แค่กดปุ่มนี้ครับ ปุ่ม close order นะครับ กดปุ๊บมันจะเด้ง confirm ให้เรา confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อเรากดพลาดเงี้ยครับ ถ้าเรา มั่นใจแล้วนะครับ เราก็กด yes นะครับ หรือว่าถ้ายังไม่ถึงเราก็ กด no ไปก่อนนะครับ อย่างเนี้ยผมครึ่งทางแล้วนะครับ 5.37 นะครับ ดูอีกพอร์ตนะครับ ไม่ถึง นะครับ 5.7 นี่คือครึ่งทางแล้ว เพราะว่าผมต้องการที่ 10 นะครับ 10 เหรียญคือ 1% นะครับ ติดตั้งอย่างไรเดี๋ยวจะตอบคำถามอีกทีหนึ่งนะครับ พิมพ์ไว้ก่อนได้เลยนะครับคำถามเนาะ นะครับ นี่คือสูตรปิดรวบนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเทรดบ่อยนะครับ ไม่ต้องเทรดบ่อย ถ้าเราจิ้มทีละคู่เนี่ย ต้องเทรดบ่อยนะต้องแบบมานั่งจิ้มทีละคู่นะครับ แต่ถ้าเราเทรดเป็น ทีเดียวไปเลยนะครับ 1% ของพอร์ตเนี่ย บางทีวันหนึ่งเนี่ยเรากดออเดอร์เนี่ยครับ อย่างผมเนี่ยกด4ครั้ง สมมุติอย่างเงี้ย กด4ครั้งนะครับ เพราะ4คู่นะก็ครับกดออเดอร์4ครั้ง แล้วก็มารอกดปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่ใช้เวลาเยอะนะครับ ไม่อยู่กับหน้าจอเยอะเกินไปนะครับ ส่วนการเข้าออเดอร์เนี่ยก็ไม่ต้องเฝ้านะครับ รอแค่ตัวสัญญาณแจ้งเตือนมานะครับ แค่นั้นนะครับ หลักการเข้าออเดอร์นะครับมาที่หลักการเข้าออเดอร์นะครับ หลักการเข้าออเดอร์นะครับ ก็จะ มีนะครับประมาณ4ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับ เข้าตามสัญญาณ dashboard เลยครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ชอบการวิเคราะห์กราฟนะครับ ผมรู้สึกว่า มันต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็ใช้จินตนาการนะครับ การวิเคราะห์กราฟคือการจินตนาการนะครับ แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์เนาะผมไม่ชอบวิเคราะห์กราฟครับ แล้วก็ ตัว WTA เนี่ยมีอย่างที่บอกครับ มีสัญญาณให้ที่แม่นยำนะครับ ในโซนของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เข้าตามสัญญาณเลยครับ ยกเว้นคู่ทองนะครับ คู่ทองเนี่ยไม่เอามาเฉลี่ยนะครับทำไมถึงไม่เอาทองมาเฉลี่ยนะครับ ทองมันวิ่งไม่เหมือนคู่เงินครับ มันวิ่งแป๊บเดียวมันก็ กินระยะไปไกลแล้วนะครับ ยิ่งถ้าผิดทางเนี่ยเผลอๆแบบ แทนที่จะปิดกำไรได้ละมาติดอยู่ที่ทองนะครับ หรือ มันคนละหมวดหมู่นะมันคนละหมวดหมู่นะครับ การจะเทรดทองเนี่ย ให้เทรดตามสัญญาณได้เหมือนกันนะ แต่แยกพอร์ตไปเลยแล้วก็เทรดตามปกตินะครับ ปิดได้ทุกรอบครับ ทองเนี่ยไม่ใช่ไม่แม่นนะครับ ไม่ใช่ว่ามารวมเนี่ยเพราะมันไม่แม่นนะ ทองแม่นมากนะครับ ตั้งแต่มีสัญญาณมาเนี่ยยังไม่เคยปิดไม่ได้นะครับ ปิดได้ 100% นะครับ วันนี้ก็ปิดได้นะ วันนี้มีสัญญาณมานะครับ ก็ปิดได้นะครับ ครูจะแบนทำรูปให้ดูแล้วนะครับ ทองยังไม่เคยพลาดจริงๆนะครับ เกือบ2เดือนแล้วนะครับ ที่มีสัญญาณเป็นกลุ่มเนี่ย มันกำไรทุกรอบนะครับกำไรทุกครั้งโดยที่ไม่ได้ลากไกลนะครับ คือแน่นอนแหละการกระจายไม้เนี่ย มันปิดได้ทุกครั้งนะครับ โดยส่วนใหญ่แต่ตัวเนี้ยไม่ได้แบบออกไม้เยอะครับ ออก2ไม้2ไม้นะครับ ปิดกำไรตลอดนะครับ ยังไม่มีลากแบบเป็น10ไม้เนี่ยไม่เคยนะครับ ปิดได้ตลอดนะครับ คือถ้าอยากเทรดทองเนี่ย สัญญาณก็มีนะครับ สัญญาณก็มี ก็สามารถเทรดเปิดพอร์ตแยกเทรดก็ได้นะครับ ก็จะ ทำให้ไม่สับสนเนาะอย่างเนี้ยทองนะครับ XAU ครับ ทองก็จะมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นของ วันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทองวันนี้เนาะเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ1955นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ ทองเนี่ย1946เนาะ1944 1946นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ Signal บอกว่าให้ sell นะครับ sell ที่ราคานี้นะเขาจะแจ้งราคาให้เรานะครับดูราคาก็ได้นะครับ ราคาปัจจุบันของทองเนี่ย มันลงมาแล้วครับ1946นะครับ มันลงไปต่ำสุดเมื่อกี้1944นะครับ ก็ประมาณ จากราคาที่สัญญาณ ให้มาเนี่ยก็ประมาณ1,000จุดนะครับ1,000จุดแล้วนะครับ โดยที่เราตัวระบบเนี่ยจะเอากำไรจริงๆเนี่ยแค่400จุดนะครับ แล้วมีการ trailing นะครับ trailing ก็คือการทุนการกำไรไว้ที่200จุดนะครับ ทองเนี่ย แม่นเหมือนกันครับ ใครที่ มีกำลังนะครับ พอร์ตมากพอเนี่ยสัก2พอร์ตเนี่ยแยกเทรดได้เลยนะครับ ก็แนะนำทองเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ ข้อที่2นะครับ เข้าออเดอร์ไม่เกิน8คู่นะ คือ หลักการของการปิดรวบเนี่ย บางทีคู่2คู่เนี่ย มันไปไม่ถึง 1% นะครับ เพราะว่ามันต้องอาศัยว่าถ้าสมมติว่า2คู่เนี่ย แล้ววิ่งเท่ากันนะ ต้องวิ่งคู่ละ500จุดนะครับ แล้วคู่เงิน จะให้วิ่ง500จุดเนี่ย บางทีมันจะช้า มันจะใช้เวลานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยสัก3สัก4-5คู่เนี่ย ถึงจะปิด 1% ง่ายนะครับ ก็คือออกไปเลยครับ เต็มที่สัก8คู่นะครับ ถ้าไม่ถึง8คู่นะ เพราะว่าถ้าเราออกมากกว่านั้นเนี่ย แสดงว่าเราเริ่มออกคู่ที่ซ้ำเยอะนะครับ คู่ที่ซ้ำเยอะ นะครับ มันก็คือข้อที่3ครับ เลี่ยงคู่เงินที่ค่าเลี่ยงคู่ ผมพิมพ์ผิดนะ เลี่ยงคู่ที่ค่าเงินมันซ้ำกันนะครับ อย่างเช่น OJ EJ นะครับ CAD J อะไรพวกตระกูล J อย่างเงี้ย ลงท้ายด้วย JPY JPY อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเทรดเนี่ย แล้วเราไปออกคู่พวกเนี้ยสัก4คู่เนี่ย เดี๋ยวผม เปิดกราฟให้ดูนะครับ ขอปิดก่อนนะถ้าเปิดเยอะตอนแชร์ซูมมันจะค้าง เดี๋ยวผมเปิดตระกูล J สัก 3-4 คู่นะครับ คือเวลาสัญญาณมันมาเนี่ย มันอาจจะมาแบบ4คู่นี้เลยนะ สมมุติว่าเป็น EJ CAD J นะครับ UJ NJ นะครับ เห็นไหมครับ เวลากราฟมันพุ่งขึ้นเนี่ย มันก็พุ่งในทิศทางเดียวกันนะครับ พุ่งทิศทางเดียวกันนะครับ นี่นะครับ EJ นะครับ CAD J นะครับ กราฟพุ่งขึ้นนะครับ หักลงนะครับ พุ่งขึ้นนะครับ UJ จะต่างคู่อื่นหน่อยนะครับ อย่าง NJ นะครับพุ่งขึ้นแล้วก็หักลงนะครับ ถ้าเราไปเข้าคู่แบบเนี้ยทั้ง4คู่นะครับ แล้วสมมุติว่าเราเข้า sell นะครับ สมมุติเราเข้า sell ตั้งแต่จังหวะเนี้ยครับ จังหวะข้างล่างเนี่ย แล้วเราติดออเดอร์เนี่ย เท่ากับว่าเราติดทั้ง4คู่นี้เลยนะครับ มันจะทำให้พอร์ตเราเนี่ย หนักเกินไปนะครับ เวลาที่เกิด คู่ที่ผิดทางเนี่ย แล้วมันเกิดดอดาวเยอะนะครับ ดอดาวเยอะ แต่ถ้าเราเฉลี่ยคู่นะครับ เฉลี่ยคู่ที่ไม่ค่อยซ้ำกันเนี่ย ดอดาวที่ผมเจอเนี่ยยังไม่เคยเกิน 20% นะครับ แต่โดยเฉลี่ยเนี่ย เฉลี่ยจริงก็ประมาณสัก 10% นะครับ 10% นะครับ ก็เลือกนะครับ อย่างเนี้ยAUD CAD Aussie ฟรังเนี่ย ก็คือพยายามกระจายมันออกไปนะครับ กระจายมันออกไป ไม่ซ้ำกันเยอะเกินไปนะครับ ส่วนข้อที่4นะครับ ก็เลี่ยงตระกูล G นะครับ ยกเว้น EG นะครับ EUR GBP คู่เนี่ยเทรดได้ แต่คู่อื่นทำไมไม่เทรดนะครับ เพราะว่าตระกูล G เนี่ย มันวิ่งค่อนข้างไกลนะครับ กลัวว่าถ้าคู่นี้ เป็นคู่ที่ผิดนะครับ มันจะทำให้พอร์ตเราเนี่ยดอดาวเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยมันวิ่งที 4-5,000 จุดนะครับ คือบางทีคู่ตระกูล G เนี่ย ถ้ามันผิดมันก็จะวิ่งไกลหน่อยนะครับ แต่ถามว่าถ้าคุณรับความเสี่ยงได้นะครับ เทรดได้ไหมมันก็เทรดได้นะครับ แต่แค่ผมมีความรู้สึกส่วนตัวนะครับ พูดอย่างนี้แล้วกัน เพราะผมเคย เทรด ทีไรก็รู้สึกว่าตระกูล G เนี่ยมันจะพาผมไปไกลตลอดนะครับ พาผมไปไกลตลอด ก็คือเวลาผิดทางเนาะ ผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่จริงๆเนี่ย ถ้ามาเจาะลึกๆจริงๆเนี่ย มันก็เทรดได้นะครับ เทรดได้นะครับ อย่างถ้าสมมุติเราเทรด GU แล้วเนี่ย เราอาจจะไม่เทรด EU เนาะ ถ้าเราเทรด EU แล้วเราก็ไม่เทรด GU อย่างเงี้ยครับ ก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ นี่คือหลักการเลือกค่าเงินนะครับ ก็คือ สัก 8 คู่นะครับ เต็มที่นะ เพราะไม่ให้มันซ้ำกันนะครับ แล้วก็ไม่ให้มันเยอะเกินไปนะครับ ข้อระวังนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ต้องออนไลน์นะครับ ออนไลน์ตัว dashboard ตัวเนี้ยไว้ตลอดเวลานะครับ เข้ากับคำถามเมื่อกี้พอดีนะครับ มี ท่านหนึ่งถามว่าติดตั้งอย่างไรนะครับ ก็ติดต่อผู้แนะนำนะครับ คือเห็นลิงก์นะครับ ลิงก์ Zoom เนี่ยจากห้องไหนนะครับ ทักเข้าไปห้องนั้นบอกว่าสนใจใช้ dashboard นะครับ เงื่อนไขนะครับ ก็คือทดลองใช้ฟรีนะครับ 30 วันนะครับ หรือจะเปิดพอร์ตจริงเลยก็ได้นะครับ ขั้นต่ำที่ 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญก็ใช้ฟรีตลอด โทษนะครับ 1,000 เหรียญก็ใช้ตลอดชีวิตนะครับ คือใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าแค่เติมเงินเข้าไปเทรดนะครับ ในโบรก เดียวกันนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ พอเราได้ dashboard มาเนี่ยเราก็ออนไลน์ไว้นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ออนไลน์ไว้ในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีทั้งคอมพิวเตอร์ไม่มีทั้งโน้ตบุ๊กนะครับ ก็แนะนำนะครับเป็น VPS VPS ก็คือเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์คอมพิวเตอร์ออนไลน์นะครับ ที่สามารถ on ตัวนี้ไว้ได้นะครับ แล้วสามารถรีโมทเข้าไปดูได้ด้วยนะครับ พอจังหวะที่ มันครบกำไร 1% นะครับ 1% เนี่ยเราต้องมาปิดนะครับ ต้องเข้ามาปิดตรงนี้ครับ ตรง close order นะ ถ้าเราไม่ได้เข้าตรงเนี้ยสามารถปิดมือได้นะครับ แต่มันจะช้านะ เพราะว่าอย่างเนี้ยไม้มันมีประมาณเกือบ 20 ไม้เนี่ย เราต้องมาคอยปิดทีละออเดอร์เนี่ย มันจะช้านะครับ แต่อนาคตเนี่ยอาจจะมีระบบนะครับ อาจจะมีระบบที่มาทำปิดรวบ 1% ให้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เงื่อนไขการรับ dashboard เนาะเดี๋ยวฟังช่วงท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงท้ายอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวโค้ชเจแปนนะครับ จะมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คือหลักการเนาะหลักการทั้งหมดนะครับ มีข้อระวังอีกนะครับ ก็คอยเช็คนะครับก็คอยเช็คให้ดีนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยมันถึง 1% แล้วเนี่ย มันก็ไวนะบางทีมันถึงแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ควรปิดเลยนะครับ ปิดเลยเนาะก็คือเช็คเรื่อยๆครับไม่เราเช็คผ่าน MT4 ในมือถือได้เลย เพราะว่าตัวนี้มันลิงก์อยู่แล้วนะครับ ดูออเดอร์ผ่าน MT4 ในมือถือได้เลยนะครับ พอจังหวะ เห็นว่าเราบวกถึงเป้าเราแล้วเนี่ย ก็เข้ามาปิดนะครับ เข้ามาปิดออเดอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ เป็นข้อที่ผม แนะนำเลยนะครับ ก็คือการถอนกำไรนะครับ ตัวเนี้ยปั้นพอร์ตได้ดีมากนะครับ สูตรนี้จริงๆสามารถใช้ปั้นพอร์ตได้ดีมากๆนะครับ แต่นะครับเราไม่รู้หรอกอนาคตนะครับ ไม่มีเทคนิคไหน 100% ผมเนี่ยใช้มาหลายเครื่องมือใช้มาหลายเทคนิคนะครับ ปั้นพอร์ตมาเยอะนะครับ แล้วก็กำไรอ่ะได้มาเยอะนะครับ แต่ไม่เคยได้ถอนนะครับ เพราะเป้าของพอร์ตเนี่ยสูงเนาะอยากปั้นพันนะครับ อยากได้ 30,000 ปั้น 1,000 เป็น 30,000 เหรียญมันใช้เวลานะครับ พอ จะถึงนะครับ ครึ่งทางบ้าง นะครับ ก็ล้างไปก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำว่าการถอน กำไรนะครับ ดีที่สุดเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวิกฤต การเงินนะครับ มันจะเกิดตอนไหนนะครับ อย่าง สงครามอะไรเงี้ยครับ สงครามยูเครน รัสเซียนะครับ หรือ ภาวะน้ำมันโควิดอะไรเงี้ยครับ มันเกี่ยวข้องกับค่าเงินทั้งนั้นนะครับ เพราะ Forex ก็คือ ค่าเงินนะครับ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ ที่เราคาดไม่ถึงนะครับ และออเดอร์เราเนี่ยอาจจะเกิด ภาวะที่ไปเจอช่วงนั้นพอดีนะครับ อย่างจริงๆ อย่างตระกูล JPY เนี่ยตระกูลเงินเยนเนี่ย ก็ เป็นการขึ้นนะครับ ในรอบ ประมาณ 33 ปีเนาะเห็นข่าวนะครับ อย่างผมเคยเจอ EU เนี่ยในรอบ 20 ปีนะครับ ที่ลงต่ำกว่า 0 จุดนะครับ ปกติมันจะ 1.0 กว่าๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไปเจอนะครับ รอบที่ล้างพอร์ตนะครับ ไม่ได้ถอนเนาะ เพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้เราคาดไม่ถึงนะครับ วิธีการ save ที่ดีสุดคือการถอนกำไรรอออกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไปขยายพอร์ตเอานะครับ ขยายพอร์ตเอา แต่ไม่ต้องเทรดคู่เดียวกันนะ อาจจะเทรด เทคนิคเดียวกันได้ แต่เทรดคนละเวลา สมมติว่าคู่เนี้ยดอดาไปสัก 20% เนี่ย เราก็ใช้พอร์ต 2 มาเริ่มเทรดก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ นี่คือส่วนของเทคนิคเนาะ เทคนิคของการปิดรวบนะครับ ผมแนะนำเลยว่าจะเป็นอะไรที่ หลายคนนะครับ ใช้แล้วจะประทับใจแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ ระบบที่ผมต้องการเนี่ยง่ายนะครับ แล้วก็ทำซ้ำได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ความเก่ง ส่วนบุคคลนะครับ เท่าที่ผมพูดมาเนี่ย คุณไม่ต้องใช้ความเก่งส่วนบุคคลเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ ก็คือ 1 ลงติดตั้ง dashboard นะครับ ซึ่งจะมีโค้ดติดตั้งให้นะครับ เราไม่ต้องติดตั้งเองด้วย เดี๋ยวทีมโค้ดเขาติดตั้งให้นะครับ 2 ก็ดูสัญญาณนะครับ ศึกษาวิธีการใช้ dashboard เบื้องต้นนะก็คือออกออเดอร์ยังไงนะครับ แล้วก็ ดูสัญญาณนะครับ ดูสัญญาณการเทรดอย่างเนี้ยมาอีกแล้ว 2 คู่นะครับ แต่เป็นคู่ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ อย่างเนี้ยเป็น EUR CHF นะครับ เป็น sell นะครับ เป็น sell เนี่ยผมมีออเดอร์ sell อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี EUR JPY นะครับ เป็น sell นะครับคู่เนี้ยยังไม่มีเนาะยังไม่มี เดี๋ยวผมจะออเดอร์อีก สักออเดอร์เป็นออเดอร์นี้นะครับ เพราะผมยังไม่มีออเดอร์ของ JPY นะครับ แค่นี้ครับ อันนี้คือการออเดอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูสัญญาณนะครับ ที่ผมออเดอร์จริงๆเลยนะครับ ดูสัญญาณนะครับ ว่าเป็นสัญญาณคู่ไหนนะครับ เป็นสัญญาณ sell นะครับ ผมก็ออเดอร์เลยนะครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ย มันจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะมาแสดงอยู่หน้านี้นะครับ เป็น5คู่นะครับ แล้วเวลา ครบ 1% นะครับ ผมก็ปิดรวบไปนะครับ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวเห็นไหมครับ มาแล้วเนี่ยนะครับ A EUR JPY นะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ปิดรวบไปแล้วนะครับ 1 รอบเนาะของวันนี้นะครับ อันนี้ให้ดู 9.23 เนาะที่จริงจะปิดประมาณ 10 นะครับ แต่ว่า จังหวะที่ปิดเนี่ยมันจะ ด้วยความที่ออเดอร์มันหลายไม้นะมันปิดมันหน่วงนิดนึงนะครับ อาจจะประมาณนี้ครับ 9 เหรียญ 10 เหรียญก็คือ 1% นะครับ เห็น 1 ปุ๊บปิดเลยนะครับ มันก็ปิดออเดอร์ให้เลยนะครับ ปิดรวบมาให้เลย เคลียร์ทุกไม้นะครับ ไม่ว่า คู่ไหนจะบวกจะลบนะครับ เท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายกำไรเนาะ บางคนเนี่ยครับ ไปเสียดายคู่ที่เป็นกำไรนะ บางทีเห็น กำไรเยอะๆนะครับ ก็ไปเสียดายเงี้ยครับ ก็ อาจจะพลาดได้เนาะ คือพยายามปล่อยมันไปเลยครับ ถึงก็คือถึงนะครับ ไม่ว่าจะคู่ไหนบวกเยอะคู่ไหนลบน้อยลบเยอะนะครับ ปิดรวบให้หมดครับ แล้วตั้งต้นใหม่นะครับ ทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ปิดได้เกือบทุกวันนะครับ เท่าที่ผมทำมาเนี่ยปิดได้ เกือบทุกวันนะครับ บางวันก็2ครั้งด้วยซ้ำนะครับ ก็ ทำแค่นี้เลยครับออเดอร์แล้วก็รอปิดกำไรนะครับ อันนี้คือส่วนของ Dashboard นะครับ มีใครที่ มีข้อสงสัยไหมครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การออกออเดอร์แบบนี้ไหมนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้จบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งต่อให้โค้ชมหนุนนะครับ เปิดไมค์ถามก็ได้พิมพ์ถามก็ได้นะครับ มีไหม ยังไม่เคยเล่น ไม่เคยก็ลองได้ครับ แนะนำว่าลองก็ลองกับ demo ก็ได้นะครับ คือ เปอร์เซ็นต์มันดีจริงๆครับ อย่างเนี้ยผม ทำสูตรนี้เนี่ยประมาณยังไม่ถึง2อาทิตย์ดีเนาะ นะครับ ก็ 16% ไปแล้วนะครับ 16% แล้วนะครับ ยิ่งมือใหม่ยิ่งดีครับ เราไม่ต้อง คือมือใหม่มันก็ง่ายนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใส่ความคิดนะครับ ตัวเนี้ย พี่ไม่ต้องวิเคราะห์กราฟอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์กราฟอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า สัญญาณเราก็มีให้นะครับ ระบบเราก็มีให้นะครับ ที่ต้องทำก็แค่เปิดแล้วก็ปิดออเดอร์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เปิดตามนะครับ เปิดออเดอร์ตามนะครับ แล้วก็ดูยอดนะครับ ว่ายอดบวกถึงนะครับ ปกติผมก็ดูผ่านมือถือนะ ยอดบวกถึงปุ๊บมันก็มาปิดออเดอร์แค่นั้นเองนะครับ เรียนรู้ไม่นานนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมาเรียนรู้การวิเคราะห์กราฟนะครับ แต่ถามว่าการเรียนรู้วิเคราะห์กราฟดีไหมดีนะครับ เอาไปใช้ในการเทรดแบบ การวิเคราะห์กราฟนะครับ เพื่อเทรดเนาะมันก็ได้ความรู้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาหรือ ยังไม่มีความชำนาญนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าการเรียนรู้มันยากเกินไป ก็ใช้วิธีการที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ โอเคเนาะถ้ายังไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ส่งไมค์ต่อให้โค้ชมนุนนะครับ เพื่อเรียนรู้ตัวการดูสัญญาณเบื้องต้นอีกนิดนึงนะครับ ว่า retest ดูยังไงนะครับ reversal ดูยังไงนะครับ แล้วก็ การวิเคราะห์กราฟนะครับ มีคำถามมาพอดีนะครับ วิธีการ setup อีกรอบนะครับ setup ก็แค่เปลี่ยนนะครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ Wealth Trade Academy นะครับ อันนี้คือคนที่ถามชื่อโบกนะครับโบกเราก็คือ Wealth Trade Academy นะครับ Wealth Trade นะครับ Wealth Trade FX ให้เรามาเปลี่ยนช่อง Take Profit เนี่ยครับเป็น 1,000 ทุกคู่เลยนะครับ กดมาปุ๊บกดมาที่ช่อง Input เนี่ยครับ มันจะให้เราใส่ค่านะครับต่างๆเนี่ยเราเปลี่ยนแค่ ช่อง Take Profit เนี่ยตอนแรกมันจะ 40 จุดนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น 1,000 ทุกช่องเลยนะครับ ยกเว้นคู่ทองคำนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จก็กดโอเคนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะเด้งมาแบบนี้ แล้วให้เรากดให้มันกลับมาเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นกด off นะ มันจะเป็น off นะครับ เราก็กดมาให้มัน run auto อีกทีหนึ่งนะครับ อัดไว้ครับ เดี๋ยวผมลงช่อง YouTube นะครับ สองคู่เมื่อกี้ TP ไหมสองคู่เมื่อกี้ ถ้าเป็นเทรดสั้นนะครับสองคู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คราคาให้นะครับ EJ นะครับ EJ ถ้าเราเทรดสั้นตามระบบเนาะตามระบบแรกนะครับ 40 จุดนะครับ ก็จริงๆ ถ้าไม่ติด spread ก็ TP ไปแล้วนะครับ จากราคาที่เขาให้นะครับพอเขาให้มาที่ 154.465 นะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ย 154.411 นะครับ ไม่ติด spread ก็ได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ 40 จุดนะครับ ติดต่อผู้แนะนำนะครับ เดี๋ยวเขามีขั้นตอนให้นะครับ มันจะง่ายนะ เพราะเขาจะมีขั้นตอนให้ทั้งหมดนะครับ ติดต่อ พิมพ์ไปในกลุ่มนะครับ หรือว่าถ้ารู้จักผู้แนะนำเนี่ยก็ติดต่อเขาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่กินเวลาเกินไปนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังแล้วก็มีคำถามก็พิมพ์ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวมาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเชิญ โค้ชมนุนได้เลยนะครับ
ครับผม